เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อัปเดต Honda CR-V 2023 จัดออปชั่นแบบจัดเต็ม กับเทคโนโลยีสุดล้ำ สวัสดีครับเพื่อนๆ Honda CR-V 2023 หลายคนก็เฝ้ารอการเปิดตัวของรถยนต์รุ่นนี้ คาดว่าจะมีการเปิดตัวที่สหรัฐอเมริกาในช่วงปี 2023 ก่อนจะมีการเปิดตัว ผมจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตรายละเอียดของ Honda CR-V 2023 ว่าจะมีจุดไหนที่น่าสนใจบ้าง เชิญรับชมได้เลยครับ ในส่วนของการออกแบบภายนอก Honda CR-V ใหม่ จะได้รับอิทธิพลอย่างชัดเจนจาก Honda Accord รุ่นล่าสุด โดยที่กระจังหน้าและไฟหน้าจะมีรูปร่างที่คล้ายกัน สิ่งที่ดูใหม่และแปลกตาจะเป็นตำแหน่งของกระจกมองข้างที่ถูกติดตั้ง บนด้านข้างของตัวถังรถ ซึ่งก่อนหน้านี้จะอยู่เส้นขอบกระจกข้างตัวรถ สำหรับสัดส่วนของตัวรถจะแตกต่างไปจาก CR-V รุ่นปัจจุบัน โดยที่ฝากระโปรงหน้ายาวขึ้น และด้านข้างตัวรถดูยาวขึ้นเล็กน้อย หากดูรูปทรงโดยรวมของตัวรถ จะคล้ายกับ Acura MDX มีความเป็นวัยรุ่น สปอร์ต และสวยมากขึ้น ในส่วนของเครื่องยนต์นั้น แน่นอนว่า Honda CR-V ใหม่ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ VTEC 2.0 ลิตร 4 สูบไฮบริดผสานมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว โดยให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 212 แรงม้า ที่ 6,200 รอบต่อนาที ซึ่งจะเป็นเครื่องยนต์รุ่นล่าสุด ที่ได้รับการอัปเกรดและถูกติดตั้งใน CR-V รุ่นปัจจุบันที่จำหน่ายในสหรัฐอเมริกา โดยการที่ Honda ในบ้านเราให้เครื่องยนต์กับ HR-V ทุกรุ่นย่อย เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร 4 สูบ ผสานมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว ก็เป็นไปได้ว่า CR-V ใหม่ จะได้รับเครื่องยนต์ VTEC 2.0 ลิตร 4 สูบไฮบริดทุกรุ่นย่อยเช่นกัน ในส่วนของการออกแบบภายในนั้น ยังไม่มีข้อมูลเปิดเผยออกมา แต่ดูแนวคิดในการออกแบบคงไม่ต่างไปจาก HR-V และ Honda Civic รุ่นใหม่ โดยมีแนวคิดในการออกแบบที่ดูเรียบง่าย ทันสมัย ด้วยการใส่เทคโนโลยีต่างๆ แบบจัดเต็ม รวมถึงระบบความปลอดภัยที่น่าสนใจ อาจจะมาพร้อมกับระบบ Honda Sensing ทุกรุ่นย่อย หรืออาจจะเป็นครั้งแรกที่ Honda Civic ใหม่ จะได้รับระบบความปลอดภัยแบบใหม่ คือ Honda Sensing 360 องศา ระบบความปลอดภัยรอบทิศทาง และระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ใหม่ การอัปเกรดล่าสุดของระบบ ADAS ของ Honda ได้รับการออกแบบมาเพื่อกำจัดจุดบอดรอบๆของรถอย่างมีประสิทธิภาพ ขณะเดียวกันยังให้ความช่วยเหลือที่ได้รับการปรับปรุงเพื่อหลีกเลี่ยงการชน และในสถานการณ์ฉุกเฉิน Honda Sensing 360 องศา คาดว่าจะเปิดตัวในปี 2022 นี้ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ สำหรับการอัปเดตข้อมูลต่างๆ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อย หากเพื่อนๆชอบคลิป ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ